ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อะ อันที่สองเกือบแล้วเกือบจบคาบแล้ว สมบัติที่สองนะคือหักเห แสงเนี่ยมันสามารถหักเหได้ใช่ปะการหักเหเนี่ยจะเกิดเมื่อคลื่น เคลื่อนที่ผ่าน ตัวกลางต่างชนิดกัน อืม สมบัติที่สองนะหักเหก็คือจะเกิดเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกัน อะพี่ขอวาดรูป พี่ให้เส้นปะปะเป็นเส้นตั้งฉากนะคะ อะทีนี้รูปแรกนะเขาบอกว่าการหักเหเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกันถูกปะแสดงว่าพี่จะให้กราฟข้างบน กราฟข้างบนคือตรงนี้นะ จะให้เป็นอากาศ อะข้างล่างเป็นน้ำ ทั้งหมดเลยนะข้างบนน้ำเอ้ยข้างบนอากาศข้างล่างคือน้ำ อะทีนี้ พอแสงอะพี่ให้มุมนี้แสงตกกระทบมา เจอ อะค่อยๆนะ พอแสงเคลื่อนที่ผ่านอากาศปุ๊บเวลามันจะไปตกกระทบลงในน้ำอะมันจะเกิดการหักเหอะมันหักเหยังไง มันจะหักเหอย่างนี้จึ๊บ เลขสองมองเห็นปะวะ อืม ทบอันนี้คือมุม หักเห อะ อันนี้คือเป็นอันแรก นะคะต่อมาต่อมา พี่ให้แสงเนี่ย เอียงลงมาอีกจากเดิมมันไม่ค่อยเอียงใช่ป่ะอะพี่ให้เอียงลงมาอีกประมาณนี้ เส้นที่ได้นะคะมันจะ เก้าสิบองศา ก็คือจะขนานไปกับแกนโอเคนะ มุมนี้เก้าสิบองศา ต่อไปต่อไป พี่เนี่ยเอาแสงอะลงมาอีก ให้มันหักเห ต่ำกว่านี้อีกอะ จึ๊บ แสงมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชึบ อืม ฝั่งซ้ายตรงนี้คือมุมตกกระทบนะ อันนี้คือมุมสะท้อน แสงที่ได้เนี่ยมันจะสะท้อนกลับหมด นะคะสะท้อนกลับหมดทีนี้มุมเนี่ยมันจะเป็นไง ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการหักเหของแสงสามแบบนะคะโดยแบบแรกนะแบบแรกแบบแรกแบบ อืม โดยอันแรก เซตาหนึ่ง จะเอ่อน้อยกว่าเซตาสี่ เซตาหนึ่งคืออะไร เซตาหนึ่งก็คือตรงนี้ สมมติพี่กำหนดให้อะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งก่อนที่จะไปนั้นน้องต้องรู้ก่อนว่ามุมวิกฤตคืออะไรอะ เขียนก่อนนะ มุม วิกฤต มุมวิกฤตเนี่ยคือมุมตกกระทบ ที่ทำให้ ที่ทำให้ ใกล้จบแล้วแหละ เก้าสิบองศา เช่น อะมุมวิกฤตเนี่ยคือมุมที่ตกกระทบ ที่ทำให้มุมหักเหกลางเก้าสิบองศาฝั่งนี้ฝั่งนี้คือมุมตกกระทบ อันนี้คือมุมหักเห อะทีนี้เขาบอกว่ามุมวิกฤตเนี่ยคือมุมที่มันตกกระทบไปแล้วทำให้มุมหักเหเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่เก้าสิบองศานะคะสมมติ พี่กำหนดให้มุมวิกฤตเนี่ยคือเซตาซีนะจะเท่ากับ ตรงนี้นะหกสิบ องศา นะคะ มันทำให้มุมหักเหตรงเนี้ย มีค่าเก้าสิบองศา โอเคนะสมมติพี่กำหนดให้มุมวิกฤตก็คือตรงนี้นะ มีค่าเท่ากับหกสิบองศาแล้วมันจะทำให้มุมหักเหเนี่ย มีค่าเก้าสิบองศา ต่อมานะคะอันแรกนะคะรูปแรกรูปนี้ รูปนี้เนี่ยเซตาเซตาหนึ่งนะจะมีค่าน้อยกว่าเซตาสี่ก็คือเซตาหนึ่งตรงเนี้ย มันมีค่าเอ่อมีค่าที่น้อยกว่ามุมวิกฤตอะค่ะ เซตาหนึ่งตรงเนี้ยมันมีค่าที่มันน้อยกว่ามุมวิกฤต โอเคนะ สมมติพี่กำหนดให้เซตาหนึ่งเนี่ยเท่ากับ สามสิบองศา เมื่อกี้พี่กำหนดให้เซตาซีมันเท่ากับเท่าไหร่นะ หกสิบ อันนี้เซตาหนึ่งเท่ากับสามสิบแสดงว่าอะไรมากกว่ากันอันนี้ใช่ป่ะแสดงว่าเซตาหนึ่งเนี่ยมันน้อยกว่ากิต นะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายรูปนี้ โอ้ย ลืมเขียนอะ เท่ากับ อะในส่วนของรูปนี้นะเซตาหนึ่งมันจะเท่ากับเซตาสี่ก็คือมุมวิกฤตกับเซตาหนึ่งอะมันเท่ากันเอาไอ้มุมเนี่ยมันเท่ากันโอเคนะคะมุมตรงเนี้ยเท่ากัน ถ้าสิบก็ต้องสิบเหมือนกันอะ ถ้าเซตาหนึ่งสิบมุมวิกฤตก็ต้องสิบด้วย โอเคนะ ไปต่อนะคะ อะมีสะท้อนมีหักเหแล้วนะคะ ถ้าอะ พี่ขอพูดตรงนี้นิดนึงถ้าสมมุติ แสงเนี่ยมันหักเหเราจะเห็นวัตถุเป็นยังไง อะ หนึ่งหนึ่ง ใกล้จบแล้วค่ะ มองเห็นวัตถุในน้ำ หักงอ สอง มองเห็นปลา อยู่ตื้น กว่าความเป็นจริง สาม รุ้งกินน้ำ สี่มิราจ ห้าทินดอล หก เมฆทรงกลด อะปรากฏการณ์พวกเนี้ยคือมันเกิดจากแสงเนี่ยมันหักเหหมดเลยโอเคป่ะลุงกินน้ำกินด้อมเมฆทรงกฎมิลาดเนี่ยน้องต้องดูรูปเองพี่ให้เป็นการบ้านว่ามันคือหน้าตาเป็นแบบไหน โอเคนะคะอันนี้คือจะเกิดกัดจากมุมหักเอยแสงหักเหหมดเลยอย่างเช่นอันแรกมองเห็นวัตถุในน้ำหักงอนะคะแล้วก็มองเห็นปลาอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงคือจริงๆแล้วปลามันอยู่ลึกอะแต่เราเห็นว่าปลามันแบบอยู่ใกล้ๆเราแต่ว่าไม่ใช่นะคะปลามันอยู่ลึกลงไปอีก ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วอีกสองอัน อะทีนี้สมบัติข้อที่สาม สมบัติข้อสามนะคือการแทรกสอด การแทรกสอดการแทรกสอดเนี่ยเกิดจาก สองแหล่งกำเนิด อะสมมุติอย่างเช่น สมมุติอย่างเช่นนะ ตรงเนี้ยคือน้ำ ตรงนี้คือน้ำนะคะ สมมุติว่ามันคือแหล่งน้ำ สมมุติว่าพี่เนี่ยโยนลูกบอลลงไปลูกหนึ่งบนแหล่งน้ำ มันก็จะเกิดคลื่นใช่ปะอ่ามันก็จะเกิดคลื่นเป็นวงกลมนึกภาพตามนะ โยนลูกบอลลงไปเกิดคลื่นเป็นวงกลม จากนั้น พี่โยนลูกบอลอีกลูกหนึ่งค่ะลงไปในน้ำ มันเกิดคลื่นไหมเกิดนะคะเกิดคลื่น เปลี่ยนสีก่อน อะมันก็เกิดคลื่นเหมือนกัน เป็นวงกลมเหมือนกัน อะทีนี้อีแทรกสอดมันอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าแทรกสอดเนี่ยมันเกิดจากสองแหล่งกำเนิดใช่ปะอันเนี้ยคือแหล่งกำเนิดที่หนึ่งอันนี้คือแหล่งกำเนิดที่สองอะมันอยู่ตรงนี้ค่ะแทรกสอด ตรงที่คลื่นมันทับกันนะคะมันจะเกิดการแทรกสอด โอเคนะตรงนี้คือการแทรกสอด ของคลื่น คลื่นมันก็จะทับกันเคยเห็นปะเคยเห็นคลื่นทับกันไหมเคยใช่ไหมอะต่อไป สุดท้ายละสุดท้ายละสี่สี่ ไปตรงไหนดีวะ สี่ อะข้างล่างนี้ก็ได้สี่คือการเลี้ยวเบน นะคะ เกิดเมื่อคลื่น อันนี้สุดท้ายแล้วแข็งใจไว้ เคลื่อนที่ กระทบสิ่งกีดขวาง กีดขวาง นะคะอะอย่างเช่นพี่กำหนดให้น่ะ แคปทำไม สมมุติมีสิ่งกีดขวางเนี่ยอยู่ในน้ำเป็นท่อนไม้ละกันอยู่ในน้ำทีนี้พี่จะทำให้น้ำเนี่ยมันเกิดคลื่นไปแตะน้ำทำให้มันเกิดคลื่น ทีนี้เวลาคลื่นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บตรงนี้แล้วกัน อะพี่แตะลงไปในน้ำมันเกิดคลื่นแสดงว่าอะพี่แตะตรงนี้นะมันเกิดคลื่น คลื่นเนี่ยมันไปกระทบกับสิ่งกีดขวางก็คือท่อนไม้ใช่ปะมันจะเกิดการเลี้ยวเบนของคลื่นค่ะ คลื่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่อะ มันก็จะมีการเคลื่อนที่ไปตรงอื่น อย่างนี้นะคะ โอเคนะจากเดิมที่มันเคลื่อนที่แบบตรงๆเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่แบบ เบี่ยงไปทางอื่น ก็คือตรงเนี้ยมันเคลื่อนไม่ได้แล้วอะมันมีที่อะไรไม่รู้กีดขวางอยู่มีท่อนไม้กีดขวางอยู่มันก็เลยเบี่ยงไปทางอื่นเพื่อให้คลื่นเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ นะคะอันนี้จะเป็นการเลี้ยวเบน อะจบเสร็จยัง จบแล้ววันนี้เลี้ยวเบนเลี้ยวเบน อันนี้จบแล้ววันนี้จบแล้ววันนี้จบแล้ว คาบหน้าน้องสอบกันวันไหน
สองยี่สิบสี่
โอเคคาบหน้าวันอาทิตย์เดี๋ยวพี่ติวให้ตั้งแต่อันแรกอะ